โอ้นี่เดี๋ยวนี่ดิ
เปรี้ยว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  หอมใช่ปะ
ปักหมุดก่อน
โอ้โอ้
ปักหมุด
ได้ปะ
นี่เดี๋ยวมันคือบ่ขึ้นสนะพี่น้องได้บ่จ้า
เดี๋ยวต้องเบิ่งก่อน
ปักหมุดได้ไหมคะ
สวัสดีค่ะ
ปักหมุดได้กดลิงก์ได้บ่
กดได้นะป้าว่าสันแล้วคนก็ว่ากดได้ห้องมากดบ่ได้
เออ
พี่น้องกดได้อยู่บ่จ้า
กันได้ก็ได้
ใครสนใจปลาร้าทอดนะคะ
ปลาร้าทอด
กดลิงก์ข้างล่างได้เลยนะคะ
สวัสดีนะคะ
ไม่กินปีโป้ใช่ไหม
ไม่ค่ะไม่ค่ะไม่กินเด็ดขาด
ทำไมอ่ะ
ถ้ากินปีโป้ไม่ได้เป็นฮับวาแลนนะลูกนะ
แป้ง
ได้อยู่ได้หรอ
น้ำ
เพราะว่ากินแล้วติดคอแป้งไม่
เย็นก่อน
ฮะ
กินอีกเลย
เย็นก่อนเย็นก่อน
สวัสดีนะคะ
พี่
พี่อะไรลูก
เมื่อกี้ไปเอา
พี่ตาเหรอ ใครแกล้งนะ
น้ำน้ำน้ำ
โอ้ยจะกินน้ำโอเค
น้ำ
ขอบคุณครับป้าก่อน
น้ำน้ำน้
รักใคร
เอ็น
นี่ใคร
ป้า
รักไหม
ป้า
รักใคร
เอ็น
นี่ใคร
ป้า
รักไหม รักไหม
รักป้า
รักใครโอเครักป้าเหรอ
ำนอนกับใคร
รักกับ
เอ็น
เก่งมากคิดถึงใคร
ถึง
ถึงค่ะ
ใคร
ฮะ
คิดถึงใคร คิดถึงใครคะ
คิดถึงใคร
มัน
เกียวนอนกับใคร
ขั้นเขียว
โอ้
โอ
ปลาร้าแพ็คหนึ่งว่าสันพี่น้องอันกดลิงก์ข้างใต้เด้อจ้าเพิ่นว่าบ่ได้ว่าสันต้อง
้
เจ้าเจ้า เจ้าครับ
ถ้า
สวัสดีนะ
คันไม่ได้ก็ทักแชททักกันไป FP
เจ้า เจ้านอนกับใครเอ็นตะ
แอนตา
เออ
กับปับตะ
กับพี่ตา
กับปะ
ป้าสวายจ้าแม่นบ่
กับปะน้องก่อนเลย
เออ
เจ้า
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
เจ้าลูกใคร
มีใจเย็น
นาริตาป้าหิวน้ำโอ้น้องหิวน้ำอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อะไร
ว่ามันสีเฮียด้วยลูกมันสีเฮีย
เจ้า
เบิ่งไปเฮ็ดให้ไปเฮ็ดให้
ด้วยน่ะ
เอ็มก็เจ็บ
ตามมาค่ะแม่นี้
เลย เห็นน้อง
เฮ็ดน้อง
อย่าเห็นน้องพะนะ
ผู้ใดเฮ็ดน้องลูกใครเฮ็ดน้องยกมือขึ้น
ไก่ไก่ไก่
หรอใกล้ๆเหรอลูก ใกล้ๆเหรอ
รัก
เอาก็แบ่งกันนอนไงหนูก็นอนกับป้าแจ๋ว
ไม่เหมือนเอเลย
อ๋อเอ๊นอนด้วยไหมล่ะเดี๋ยวนี้น่ะ
เดี๋ยว เกี่ยวหยังกับเอบัดนี้
เดี๋ยวนี้เอ๊นอนด้วยไหมล่ะ แอนก็นอนกับน้องไงลูกหนูก็นอนกับป้าแจ๋วกับลิงไง
แต่ตอนเด็กๆก็ดูแลกันน่ะ ใช่
ห่วยวัน
ดูแลกันน่ะ
คันทักกันคัน เอกดลิงก์บ่ได้ก็ทักหาเพจ
ฮะ
สนุกกว่า
FP เลย
เอาส่งหาให้เขาให้นะ
เสียใจจังเลยที่บนนี้
มันแต่นี่อยู่
เวลาไปแอนบอกเอา นั่งตาเขาหนึ่ง
พอลูกพอแล้วพอแล้วพอแล้วป้าจะกินน้ำป้าหิวน้ำมากเลยตอนนี้นะ
เออก้อยอัน ลิงก์เขาก็ว่ามันกดเข้าไปบ่ได้ เออ คนอื่นก็กดได้อยู่เด้
ปิดไว้นะคะลูกกินเยอะๆค่ะ
คันนั้น ได้ยุ่นบ่
น่าจะได้แล้วมั้ง
ได้อยู่ปล่อยว่าได้อยู่คันไผอั่นเออโอเคคันไผกดบ่ได้กันให้ทักเขาไปเพจ SP เลย
พี่แม่ลืมหนู
ไม่ได้ยินเสียงเพลงเลย
แม่แม่แม่
โอ้ย
ครับเปรี้ยว
ไม่เห็นค่ะโอ้ย
เพลงเนี้ยแม่ลืมหนูหนูนั่งดูโทรศัพท์เอ๊
อืม
เบี้ยว
อืมฮะ
ใจไอ้
กินเปรี้ยวเหรอลูกนั่งลงนั่งลง
โอ้
นั่งลงก่อน
ป้อนขนมมันแล้วก็เบียดเบียด
โอ้หนังโทรศัพท์
เปียกนั่นแหละใครทำเปียกล่ะ
เฉยหนูก็อยู่คนเดียวนี่
อืม
อืม
ว้า
ว่าสันติ
อืม
ตอนเด็กๆน่ะ
นะคะ
ว้า
เอาทำงานไปด้วยค่ะ
อืม นั่น เขายังมากดเข้าไม่ได้
คันกดบ่ได้ก็ทักไปอันเพจอัน
ถ้ากดบ่ได้กระทักเพจ SP Story แล้วจ้า
แฟนไม่เห็น
เออ
แม่แพรว
สั่งตอนไหนคะ
สั่งแล้วค่ะเขายังไม่มาถึงค่ะ
ตอนไหน เฮ้ย
สั่งแล้วค่ะ
ตามมือได้เลยไม่ตักตัก
แต่ละมือแต่ละทีโอ้ยดอกคำแพงเลย
เอียงเหรอลูก
FC ค่ะ
สวัสดีคะ
FC ได้ยินไห่มอ่ะ คุยเก่งจังใช่ กำลังพูดกำลังจะโหล
เสียเกียวขนตางอนมากค่ะพี่น้อง
ไม่ได้ยินบัก
เสียเกียวคนรอ เป็นแต่ผู้สาวหลายแห้งนะขอนะ
บ่ได้ค่ะหวงค่ะ
อะไรคะ
เป็นแต่หัวกระไดแห้งบ่เนี่ย
ไม่จ้ะหนูไปช่วยไปแอนเลยหนู
บ่ได้ค่ะ เดี๋ยวไปไหนคะอยู่ค่ะ
ไปซอยไปแอนติดสติกเกอร์เลยไป
ขาลูก ขา ขา อันนี้ยังไม่ได้ใช้ค่ะหนูแปะสติ๊กเกอร์ช่วยป้าแอนก่อนหนุดจะหมดได้โอ้
เออ
เอียงละเสียขวดนมจอนี่พี่น้องเบิ้ง
ย
ขวดนมเปรียวเสียเกียวพี่น้อง
อยู่ค่ะ เสี่ยวเกียวก็อยู่นี่แหละกับป้าแจ๋วป้าแจ๋วไร้ที่ผิดค่ะ
ขวดนมคือตาหักแท้ สวัสดีครับ
ไม่ได้ไล่ไล่เบิ่งเด็กน้อย
อะไรให้ดูความน่ารักแล้วก็
ใช่
ป้าแจ๋วไปเวทีว่าได้ไปจ้าพี่น้อง
ก็ได้ไปค่ะ
คนหลายช่วง
อัน
ฝุ่นหลายจ้า
นี้น้องบ่ค่อยสำบาย
ฝุ่นหลายว่าอยากเอาเล็กหน่อยไป
น้องบ่ค่อยกายนี่โอเคเข้าอิ่มก็คือกันนั่นล่ะจังหน่อยจามจังหน่อยนั่น
แต่พรุ่งนี้รับปากไปแล้วว่าจะพาไปฮาวาแลนด์
มาสั่น
ก็จะได้พาไปพี่น้องเอ
อ้
ย
ลูก
ไปเที่ยวห้าง ไปกินอะไรแซ่บๆพี่ก้อยสินอนแล้วพี่ก้อยสิตื่น
จำไว้เด้อมาบอกพี่ก้อยเร็วๆ พี่ก้อย ไปหมอลำเด้กับสิเจเด้พาไปเล่นขายของ
อันจ้างเขาแพงๆบ่พาเดี๋ยวจอมไปเล่นขายของวะ
เออ พาไปเล่นขายของพี่น้อง
ค่ะลูก
เออ
สนใจปลาร้าทอดนะคะ ทักเพจที่ปักหมุดให้หรือทักเข้าไปเพจ SP Story ได้เลยนะคะ นี่พี่น้อง น
สนใจปลาร้าทอดสี่นใจหมูแดดเดีย
ปลาร้าทอดนะคะ
ว
ใครสนใจหมูแดดเดียวก็ทักหาป้าแจ๋วได้เลยนะคะ
ได้เลย
เดี๋ยวสิเขาไปตอบให้ด้วยพี่น้องไล่สดเดี่ยวก่อน ไล่สดเดี่ยวกับสิหิวนอนได้หรอ
คือ
เออเนี่ยล่ะเพจ SP Story ทักไปเลยจ้า
อันนี้
อะไรลูก
มันเหม็นนะลูก
อ๋อ
ใช้แค่นี้พอ
เย็นเย็น
เย็นเย็นเย็น
ที่เขาแรกอยู่มาห้องมันเลยนะ
บ่กินค่ะสวัสดีจ้าแม่ป้าแจ๋วสวัสดีค่ะ
นี่ยัง นี่ยังบ่ อยากยัง
มีอะไรอยู่เด้
นี่ยัง
ล้นอัน ล้นยังขึ้นไปอัน ล้นปู
น่าจะใส่
เออหลวนปูเพิ่นว่าแซ่บหลาย
ล้นปู เพราะเอามาฝาก
หลวนปูจากเมืองไส้นาไส้ยปู
ยานไปกินก๋วยเตี๋ยวเก่านี่
กินบ่เป็น
นาริตานาริตากินก๋วยเตี๋ยวไหมให้เจ๊ต้องซื้อมาให้ไหม
ปูปลา
โอ๊ยรับก่อนแล้วล่ะ
ไปบ่ เออ
กาวเตียวเด้อโอ้เตียว
เออ
ไปบ่สั่นไปเดี๋ยวนี้
เพิ่นก็ได้
แมน
ไปที่ไหน
ไปบ่ไปกินก๋วยเตี๋ยวบ่
โอ้ เดี๋ยวพี่อิ่ม
เดี๋ยวนี้
บ่แต่ว่าพี่อิ่มแล้ว อิ่มอันเขาพัก
FC จากต่างชื่นชมป้าแจ๋วเลี้ยงหลานขอบคุณค่ะ
เออพาเด็กหน่อยไปกินเรื่อยๆนี่แล้ว
เสียเกียวน่ารักเจ๊ตายังหอมเลยจ้าวสันหอมพี่น้องผู้ใดมาเห็นเสียเกียวกันในตานี่บ่หอมแสดงว่า ไม่รักเด็ก <laughs>
เนาะ
อีหลีถ้าผู้ใดเห็นตัวเกียวบ่หอมแสดงว่าบ่รักเด็กนะพี่น้อง ผู้ใดก็ร้อยหอม
พวกกัน
ทำอะไรคะ
นี่ยังก็
หมูแดดเดียวกับปลาร้าค่ะ
เอาไม่ยังพวกกัน
ปลาร้าทอด
มนุษย์ป่าทั้งหลายก็อยาจะดามาแล้วว่าเอาหลานมาหากินอีกบัดนี้
แมนจ้า
เปิดใจให้กว้างเด้อย่าจอบก็สิว่า
จอบแบบ จอบหาช่องว่างตลอดพวกบ่มากขนาด
อืม
หมู่ข่อยก็บ่มักคือกันเด้คนว่าให้ก็ได้
หาช่องว่างเขาเว้านั่นเว้านี่ แต่คือว่าหรอว่าจะหาคนมามักเขา100%กับบ่มีเนาะ
แม่น
อีหลี
บ่ได้ว่าไผดอกแม้แต่ตัวเขาเองก็ยังบ่ถูกใจเจ้าของอยู่
อืม
เออ ก็คือเจอมาหั่น
แต่ไม่เป็นไรจ้า
ป้าแอน FC ถามว่า รับเงินเดือนจากใครคะ
รับจากป้าแจ๋วกับลุงเคนค่ะ
โอเคนะคะพี่น้องบางคนก็อยากรู้ว่าป้าแอนรับเงินเดือนจากใครนะคะ
ใช่
ป้าแอนรับเงินเดือนจากป้าแจ๋วค่ะ
ซ่อได้จ้างข่อยค่ะคือซ่อลงสีค่ะ
โอเคนะคะ
บางคนก็คิดว่าไปแอนเป็นสายเสือกแต่ไปแอนก็คุยได้ทั้ง
ใช่รับสองฝ่ายหรือเปล่าที่รับสองฝ่ายจังไหน
รับฝ่ายเดียวค่ะแต่คือป้าแจ๋วนั่นเอง
รับฝ่ายเดียวคนเดียวค่ะ
แล้วรับเงินเดือนมาข่อยด้วยค่ะป้าแอนนะป้าแอนรับเงินเดือนจากป้าแจ๋วนะคะ
ใช่แล้ว แบบจุกๆเลยค่ะกินดีอยู่ดีด้วยค่ะ
ใช่ค่ะกาแฟก็อเมซอนนะคะแล้วเจ๊ต้อง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
คือแบบว่า
แต่
แบบ
เจต้องไปรับน้ำ
ว่า
ชีวิตนี้จะไม่ไปไหนค่ะ
ป้าแจ๋วค่ะ
พี่น้องแต่ว่าเจ๊ต้องเราบ่ได้เงินเดือนเด้เจ๊ต้องมาทำงานช่วยแพรวพราวเฉยๆนะคะเจ๊ต้องไม่ได้เงินเดือนนะ
แม่ค่ะ
จะต้องถวายชีวิต
คะ เจ๊ต้องสบายชีวิตแต่ไม่ได้เงินเดือน
เป๊ะอยู่แล้ว
โกนหัวไว้ฐานแล้ว
จะรับเป็นโบนัสซื้อๆค่ะแล้วแ
แมน
โกนหัวไว้ฐาน
แล้วแต่สิให้
ต่
แล้วแต่จะให้ใช
บอสแพ้วจะพิจารณา
้
กระจ่างแล้วนะคะ
แต่คันเว้าเรื่องเลขมากก็จะได้ด่ากัน
หลายคนอย่างสงสัยถามเอ็นเนาะเอ็นรับจากป้าแจ๋วนะคะ
<laughs>
อะไรเนี่ย
แล้วก็สวัสดิการทุกอย่างคือป้าแจ๋วกับแม่แพรวค่ะ
น้ำเหรอน้ำเปล่าเหรอ
โอเคค่ะ
นะ
เย็นไหม
เลี้ยงดีเวอร์ค่ะจนข่อยบ่กล้าไปใส่แล้ว ดีโพด
ดีโพดเดียว
ดีหอดดีหอดพ่อแม่ข่อยพุ่น
ลุงเคนมากกับผ้าฉ่ำบ่
ลูกเขียนมากกับผ้าฉ่ำพี่น้อง
แมน ใช่
เราอยู่กินแบบครอบครัวนะคะ
ลุงเคนมากสิได้ผ้าลุงเคนไปฉ่ำข้องหนึ่งอยู่ดอก
พาเราไปนะ
ยันไปอันเจ็บกับตัวกูดังอยู่ยังมามันหลาย
เออ แต่ช่วงนี้หมดอยู่
หรือจะไปคลองเพลงดีนะ
ให้ไปน้ำแน่จะไปกินข้าวผัดดอก
มันบ่เหมาะกับซอกค่ะ เพราะว่ามันมืด
สิไปกินอันซื่อๆสิไปกินอัน
แต่ว่าข้าวผัดอร่อย
สิไปกินข้าวผัดค่ะ ไปกินกับแกล้มนะ
แม่นบ่
หมูกินได้เขาไปกินกับแกล้ม
โอ้ย อย่างนอกไปไงเข้าน้ำไปใส่หำสั่ง
บู๊ พี่น้อง เบิ่งเสียก่อน
เข้าน้ำไปใส่หำยังไง ผู้สาวโซกีโพล
คนรอแมนค่ะก็จะอีหยังอยู่ซื่อๆกับพีทแล้วค่ะ
อะไรโอ้ ดึงไม้หน่อย
แต่ซื้อคือกันก็เอาไปโยงแล้วค่ะ
โอ้เซ็กซี่
อันนี้คือป้าแอน
เจ๊
สวย
นะค
ต้องกระร่องค
เซ็กซี่
ะ
ลิปได้หลายจ้าสิเด
ติดตาม
ส่วนมากจะไม่มีใครเรียกว่า
เออเออเออ
เจ๊ต้อง
แม่แอนนะคะ เรียกว่าป้า
เออ
F
แอนนะคะ
นี่ค่ะนาริ
ฮะ
เออเออเออ
ตะเซ็กซี่
แต่มีหลายคนหลังที่เพิ่ง
ค่ะค่ะ
นี่ค่ะนาริตะเซ็กซี่
เขามาติดตามแล้วเพิ่งก็สงสัยเนาะ
เซ็กซี่
อ่ะเซ็กซี่
เป็นได้แค่ป้าแอนค่ะ ไม่เป็นแม่แอนของใครค่ะ
อ่ะ พัก
มีเป็นได้แค่
เออ
พัก
แม่ของลูกที่บ้าน
ค่ะ อ่ะเต้นค่ะ
เออ
เออ ดูแล้วเอตาเต้นสบายตาสบายใจ อุ้ยเอวละคนดีคุณ
เออ
อุ้
เดี๋ยวไปเต้น
ย
L พี่น้องเอ้ย
เท้าไฟดู
L ดีขนาด เลิศค่ะ ปลาร้าทอดค่ะ แล้วก็หมูแดดเดียวค่ะ
เออ
เดี๋ยวให้แอนมีตะกร้าที่
เย
ต่อก่อนนะเดี๋ย่วแอนจะโชว์สินค้านะคะ อันนี้คือไลฟ์แบบไลฟ์พูดคุย
เอาไปแอดยังไม่มีกระตาต่อต่อสิ
กับไอ้โต๊ะก้อยที่เฮ็ดให้อยู่
โอ้ยคุณอะไรกันเนี่ย
บ่
เฮ็ดบ่เป็น เฮ็ดบ่เป็น
ป้าแจ๋วต้องดื่มสปายว่าซั่นพี่น้องข่อยบ่มักดื่มสปายข่อยก็กินได้แก้วเดียว
ใช่ ค่ะใช่ใช่ ซอกข่อยดื่มบ่ได้หรอกค่ะ
บ่มักเริ่มแต่มักใจจ้า
บ่มักดื่มแต่มักใจ
ซอกข่อยใจใหญ่ ซอกข่อยจะดื่มบ่ได้ค่ะซอกข่อยใจใหญ่จะบ่ดื่มกับจันโจกกระจายอยู่ เก้าค่ะ
สอบข่อยบ่มักดื่มมักจ่ายไปอันว่า
เออ
มักใจอย่างเดียว
แมน ว่าแต่อันนั้น อยากได้หยังค่ะเสื้อไผ่ท่านที่
โอ้โอ้โอ้ย
หาที่ไหนไม่มีอีกแล้ว
อย่างขอมันแน่
อย่าเห็ดไม่ทำอย่างนี้มันสกปรกเอากระดาษมาเช็ด
เอาลอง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 
โอ้ยแล้วก็
เราเร็วอะ
อยาก
มาตาม
เช็ดมือเช็ดเช็ดมันสกปรก
ขอมันแห่ ขอมันแห่ก็
เช็ดเช็ด
ขอบคุณนะคะขอบคุณที่ติดตาม
เราร้องไห้
เดี๋ยวมดจะมากัด
เรานะ ขอบคุณนะคะ
แน่ ความรักแต่จะเพิ่ม
เช็ดออกค่ะ
รักกอมกอ
มาริตาร้องเพลงให้ฟังหน่อยเอาเพลงอะไรดีเอ่ย
หนูจะเต้นเพลงให้ฟังด้วย
หืมเอาลองลองเต้นเต้น
พี่ลิตาไม่ซ้อมเพลง
กล้วย
นานแล้วนะ
กล้วยกล้วย
กล้วย
เออ
ส้มส้มส้ม
เออ
แอปเปิ้ลแบบเราเธอส้ม
<laughs> เยี่ยมมากค่ะลูก
ค่ะลูก
มันมุด ไข่
เออเออ
มะเฟืองมะไฟ
มะก
ไฟู
ดมันนะเอ้ยเอ้ย
แข็งแดง
เด้ง
หมูเด้งอะหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
ป้าดูนะ
FC ว่าเจ๊ต้องลงคลิปบ่อยๆจะไปกดไลค์ให้
ป้าดูนะป้าดู
ฮะ
เจ๊ต้องลงคลิปบ่อยๆนะ จะกดไลค์ให้ว่าสัตว์
จ้า
สวัสดี FC จากภูเก็ตอุ้ยขอบคุณมากค่ะ
ยังหรอก เอาเต้นค่ะ
ว้ายอย่าไปเช็ด
กล้วย
ขอบคุณนะคะ
หนาสกปรก
กล้วย กล้วย
ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
แม่ดูนะแม่แม่
ค่ะอีแม่
กล้วย
สาวแปดหลอด
เอากล้วยกล้วย
กล้วยกล้วย
เอากล้วยเกี๊ยวกล้วยกล้วย
กล้วยกล้วย
ส้ม
ปั้ม
เออเออเออ
เอาเท้าไป เท้าไป
แอปเปิ้ล
ยัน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 ไปไปเออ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 
เท้าไฟหน่อย
เผาไฟ
เท้าไฟ
เผาไฟ
เท้าไฟหน่อย
อำเภอเลยเหรอแป้เป็นคนอำเภอคนชัยภูมิค่ะสาวชัยภูมิค่ะ
อันนี้นะป้า
ยังเอาลูก อย่าลืมนะคะใครสนใจหมูแดดเดียวทักเพจป้าแจ๋วนะคะ
สาวชัยภูมิ
ถ้าใครสนใจปลาร้าทอด
เราจะได้อัน
ให้ทักเพจที่ปักหมุดให้ข้างล่างนะคะ
แอนอยู่
เออ
เปิดพิมพ์ไว้ที่ต็อก
สีอะไรอ่ะ
อะไรเดี๋ยวเจ๊ดูให้
ได้เลยได้เลย
ปลาร้าทอดหมูแดดเดียวค่ะพี่น้องใครสนใจทักได้นะ
ไป เอามา
ปลาร้า
คะ
เสียไหน
เราก็มีเยอะแยะนะคะลูก
อันนี้เอาไว้สีอะไร
อุ้ยโนโนอันนี้คือ
เป็นหยังพะไงแรงอ้อมอยู่ แรงอ้อมทำไม
เล่นมวนหลาย
อันนี้คือไอ้นี่หรือเปล่าแอลกอฮอล์หรือเปล่าเจ๊ต้องเก็บไว้นี่หละเอามาจากไหนไม่ใช่น้ำหอมนะลูก
อีหยังอะ เอามาใส่ล่ะ
น้ำหอมหนูไปใส่
อันนี้เอาไว้ฉีด
เจ๊ต้องทำกระทะห้างมาสั่น FC ป่ะ เจ๊ต้องมีเวลากระทำคลิปลงทุกคนในทีมงานและทุกคนในครอบครัวขอบคุณค่ะเจ๊ต้องก็ลงคลิปอยู่ได้พี่น้อง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ขีบลงแน่บ่ลงแน่
มันก็ลงอยู่ แล้วแต่มือพี่น้อง แต่ก็ลงอยู่นะคะ
ส่วนมากก็เป็นการทำกับข้าว
มีอะไรก็ถาม
ค่ะ
กับแจ๋วค่ะ
ขอให้น้องฟูจิกลับมาใหม่นะคะป้าแจ๋วขอบคุณค่ะ
ใช่ค่ะรอเลี้ยงน้องฟูจิอยู่ค่ะ
โอ้เก่งจังเลย
เก่งค่ะได้พี่น้องเมืองนางของมันเก่งหลาย
คุณป้าโอเคค่ะ สบายสบายค่ะไม่มีอะไรหรอกค่ะ
แงนแงน
นาริตาไม่บอกโปรโมชั่นโลชั่นเลยแบบนั้น
เยอะแล้วเลยไหวค่ะ
ทำไม่ดีนะลูกนะ เดี๋ยวมันแตกนะลูกนะ
เดียวเลย
โลชั่นเพิ่นบ่แม่นเพิ่นมีโปรโมชั่นบ่
2 3 4 5 6 7 8 9
เงียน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 โอ้ย
10 2 3
เป็นย่าน
คนบ้านเดียวกันบอกค่ะ
มาติดตามโต๊ะได้ลูก
สวัสดีนะคะยินดีต้อนรับยินดีที่ได้รู้จักนะคะพี่แม่แพรวโทรมาเหรอลูก
เปิดโทรมา ต้องไผ่
1 2 3
แฟนจะต้องโทรมา ทำอะไรกันคะ
บ่ตอนนี้บ่ว่างวุ่นวายแฮงจังหวะกันเดี๋ยวกลับมา
ทำกิจกรรม กิจกรรมในครัวกันค่ะ
ก็ได้ เอาไปหน่อยโตเกียว
เกียวน้อยวุ่นวายครับกันไก่ต้อง
มีปลาร้าทอดมีหมูแดดเดียวค่ะ
เสียเกียวกำลังวุ่นวายครับ
มากเลยค่ะอุ้ยขอบคุณค่ะ
เอา
FC
มาเหยียบของเจบัดนี้
นาริตาทำไม่ดีลูกทำไม่ดีค่ะ
สวัสดีนะคะ
มันจะว่าการกระแทก
ไปอาบน้ำไหมหนู พี่
ว่างๆมา
ไปอาบน้ำมาลูกปะ
มาเด้อจ้า
ป้าอยากอาบน้ำไปอาบน้ำปะเราปะ ปะลงไว้อาบน้ำปะ
ทำงานน่ะ
อุ้ยจริงเหรอคะ
โอ
เอา
อย่าไปอย่าไปสู้ๆค่ะ
้ อะกินด้วยกันกินด้วยกันกินด้วยกัน
แบ่งกันแบ่งกันแบ่งกัน
แบ่งกัน
ทำอะไร
อย่าแย่งน้อง
เจ้า
อย่าแย่งน้อง พูด อย่าแย่งน้อง
อย่าเฮ็ดน้องอย่าแย่งน้องเพิ่นว่ะ
โอ้โหอะไรอุ้มบักสมโอ
ให้กำลังใจทุกคนนะคะ ขอบคุณนะคะ
FC ขอลงไลฟ์ซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะป้าเจ๋วไปอาบน้ำก่อนค่ะ
สร้างหยังโกรธ
บ๊ายบายพี่ตาพี่ตา มาสวัสดีค่ะ FC ก่อน
สวัสดีค่ะ FC ก่อนลูก
มาลูกมา
ยาวสวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อนบ๊ายบายด้วยบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บด้วย ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
บาย
บาย